ไม่เอา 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 ต่อเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง อันต้องช่วยเรานะครับ อบต. ต้องช่วยเรา อยู่กันเพื่อครับ ประเทศไทยเนี่ย ออกกันไปเลยครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย
อย่าออก อย่าออก
ถ้ามาที่คนไหนอะครับ ถ้ามาที่คนไหนอะ เห็นด้วย ให้ก็ตั้งของเรา ให้ก็ตั้งเราว่า ตั้งมาที่คนไหนอะ เราเลือกไปนะ หมดเลยนะ เราก็ด้วยกัน
ที่พึ่งของชาวบ้าน
แล้วก็มาถึงครับ แรงพิจารณามาแล้วครับ อะไร
ไม่ต้องห่วง
หนึ่ง สอง สาม
ไม่ ก็ไม่ยกมือดิ
เอานั่น
ออกมาแม่ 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 ออกมา ออกมา ไม่ต้องชุมแล้ว
ไม่ต้องชุม ไม่ต้องชุม
ออกมาแม่
ออกมา
ออกมา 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 เร็ว
พี่น้องยิกมันไปเลย
พี่น้องเข้าห้องประชุมเลยครับ เข้าห้องประชุมเลย
พี่น้องมาเลย ยิกมันไปเลย โอ้ ยิกไปเลย ยิกไปเลย เป็นที่พึ่งของชาวบ้านไม่ได้เลยว่าทำไร อย่ายึด พี่น้องอย่ายึด ไปเลย
ไม่ต้องชุมแล้ว ไม่ต้องชุมแล้ว ไม่ชุมแล้ว ไม่ชุมแล้ว ไม่ต้องยกมือกันแล้ว
ไม่ต้องออกมา
ยกเลิกครับ ยกเลิก เลยครับ ไม่ต้องชุมต่อแล้วครับ ไม่ต้องชุมต่อแล้วครับ พอแล้ว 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 เออ ทำไมได้ มาเลย ไม่ได้เหรอ
อายุอะไรลุก
ถ้าว่าเราไม่ได้เราก็ต้องชุมวันหลัง ครับพอชุมวันหลังเราต้องถามว่าเราชุมวันไหนดี ก็สมาชิกทุกท่านเสนอเป็นวันจันทร์ วันนั้นไหมครับวันนั้น ครับเป็นวันจันทร์คือวันนี้นะครับวันจันทร์คือวันนี้ ในวันประชุมวันนั้น เราตกลงว่าสมาชิกตกลงว่าเป็นวันจันทร์วันนี้ พอวันจันทร์วันนี้กับผมก็มันคือตั้งแต่วันที่23ว่าให้ประชุมวันนี้นะครับถูกต้องนะครับ ยืนยันทุกคนเลยยืนยันว่าถูกต้อง ซึ่งบังเอิญผมบอกมันซื้อไปเร็วนะครับ มาคิดทบทวนนะครับมาคิดทบทวนว่า เราก็นำเพื่อไปช่องเหลือง ซึ่งเหลืองนี้มันอีกทุกต่อไม้ ก็เลย ปรึกษากันนายอำเภอ กันนายอำเภอก็ ตัวเล็กแกก็ไม่แน่ใจ พอต่อมาแกก็บอกว่า ไม่อยู่ในวาระที่แกให้อนุญาตมาไป15 วันทำได้ ก็เลยก็แสดงว่าเราไม่